สวัสดีครับ เรื่องของธรรมาภิบาลเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ผมก็อยากจะเชิญชวนให้ท่านทั้งหลายให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ ที่บริษัทของเราเราเน้นนะครับอยู่2ประเด็นคือเรื่องของคนกับของระบบ ถามว่าอะไรสำคัญกับกัน ถ้ามองในความยั่งยืนในระยะยาวแล้ว เรื่องของระบบเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ แต่ระบบจะดีได้นั้น ผมคิดว่าตัวตั้งต้นที่สำคัญคือเรื่องของคน เพราะฉะนั้นที่บริษัท chaiyaboon brothers จึงให้ความสำคัญในเรื่องของการคัดเพื่อนร่วมงานหรือบุคลากรเข้ามาทำงานเป็นอย่างมาก เราจะเน้นเราจะรับคนดีเป็นหลักที่สำคัญก่อนนะ เราจะใช้คำว่าปลูกนะมากกว่าเรื่องของคำว่าปลุกนะที่บริษัทมีโครงการต่างๆ มากมายที่จะเสริมสร้างให้บุคลากรของเราเป็นคนดี ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของโครงการเสริมสร้าง CBG สร้างคนดีสู่สังคม หรือเรามีเรื่องของสมุดบันทึกคุณความดีนะที่จะเน้นให้เพื่อนร่วมงานทุกคนให้เห็นความสำคัญของเรื่องของการเป็นคนดี เรามีคู่มือจรรยาบรรณที่เขียนด้วยเพื่อนร่วมงานประมาณ 500 กว่าคน เพื่อเห็นความสำคัญของการเป็นองค์กรจรรยาบรรณ จากนั้นก็จะมีโครงการต่างๆมากมายนะตัวอย่างเช่นโครงการจิตอาสา ซึ่งเป็นลักษณะที่ช่วยเหลือสังคมก็ดีผมคิดว่าเรื่องของการเป็นคนดีนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ถ้าบริษัทของเรานะเป็นองค์การที่ดีและเป็นองค์การที่เก่ง ผมคิดว่าใครก็อยากจะค้าขายกับเรา ถ้าบริษัทของเราเป็นองค์การที่ดี แต่ไม่ค่อยเก่ง ผมคิดว่าลูกค้าก็ยังให้โอกาสแก่เรา แต่ถ้าเมื่อไหร่บริษัทของเราเป็นองค์การที่เก่ง แต่เราเป็นคนที่ไม่ดีหรือเป็นคนเลว ผมคิดว่าคงไม่มีใครที่จะคบค้าหรือค้าขายกับเราแน่นอน เพราะฉะนั้นเรื่องของการเป็นองค์การที่ดีนะมีธรรมาภิบาลในการจัดการจึงเป็นหัวใจที่สำคัญ ส่วนเรื่องของระบบในการจัดการคุณภาพนั้น ที่บริษัทมีระบบต่างๆนะมากมายทีเดียว และมีกระบวนการการจัดการคุณภาพเนี่ยประมาณเกือบ300 กระบวนการได้ ทั้งหมดที่สร้างขึ้นมาก็เพื่อให้เป็นมาตรฐานในการทำงาน ที่สามารถทำได้อย่างถูกต้อง สามารถทำซ้ำได้ เพื่อให้บริการที่มีคุณภาพและประทับใจให้กับลูกค้า การได้รับรางวัลธรรมภิบาลดีเด่นนะครับในครั้งนี้ผมคิดว่าเป็นประโยชน์อย่างมากต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหลายนะครับข้อที่สำคัญคือจะสร้างความมั่นใจ แล้วก็ความเชื่อถือไว้วางใจเนี่ยให้มีมากยิ่งขึ้นกับที่เรามีอยู่นะ ลองหลับตาดูนะครับ ถ้าเราเปิดการค้าเสรีตลาด AEC ในปี 2558 นะจะมีองค์กรต่างชาติหรือมีลูกค้าต่างชาติเข้ามาค้าขายกับเรามากมาย เขาจะรู้ได้อย่างไรครับบริษัทนี้เป็นคนดีหรือเป็นคนเก่งนะหรือมีคุณธรรมในการดำเนินธุรกิจหรือเปล่าผมคิดว่ารางวัลนี้นะครับที่จะได้รับในครั้งนี้จากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า จะเป็นสิ่งที่ยืนยันให้เราให้คู่ค้าของเรานะและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหลายเนี่ยมีความมั่นใจนะครับแล้วก็เชื่อใจในการที่จะค้าขายกับองค์กรของเรา แล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับ เราก็ได้ตั้งปณิธานไว้ว่าเราจะแบ่งปันเราจะเผยแพร่ความรู้นะก็อยากจะเชิญชวนนะท่านผู้สนใจทั้งหลายนะถ้าสนใจเรื่องต่างๆเหล่านี้บริษัทเรายินดีเสมอนะครับที่จะเปิดกว้างแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ขออยากให้เราระลึกเสมอนะครับว่าการเป็นคนดีนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ บริษัทของเรานะครับก็เปรียบเหมือนว่าเราจุดเทียนมาแล้วหนึ่งเล่มวันนี้ผมอยากจะเชิญชวนผู้ประกอบการทั้งหลายช่วยกันจุดเทียนขึ้นใหม่คนละเล่มถ้าเราจุดได้100 เล่ม1,000 เล่ม10,000 เล่มแสนเล่มนะประเทศชาติเราก็จะสว่างไสวนะถ้าประเทศชาติของเราอยู่ได้ผมคิดว่าเราก็อยู่ได้เช่นเดียวกันลูกหลานเราก็จะอยู่ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนตลอดไป